DJ Groovy Mix。
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับเม้าส์มอยเกมตามใจฉันจ้า คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวหรือความรู้สึกหลังเล่นเกม D4DJ Groovy Mix กันนะครับผม ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว serv inter หรือ serv global นะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยจ้า เอาละครับหลังจากที่ เข้ามาในเกมละเราจะมาพูดกันเลยจ้า ความรู้สึกหลังเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมอาจจะบอกคุณผู้ชมโดยรวมเลยนะครับว่าอารมณ์คล้ายๆกับเกม Bang Dream เลยครับผมทำไมผมถึงบอกว่าอารมณ์คล้ายๆกับเกม Bang Dream เลย อย่างเช่นในเรื่องของบทสนทนานะครับ ในบทสนทนาเนี่ยคือถ้าสมมุติคุณผู้ชมไปที่สถานที่นั้นๆปุ๊บเนี่ยก็จะมีบทสนทนา ถ้าเราไปกดดูสนทนาปุ๊บก็จะเป็นการเพิ่ม rank ให้กับวงนั้นๆนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งครับในเกม Bang Dream เนี่ยถ้าเราเอาเครื่องดนตรีโปสเตอร์หรือแผ่นพับเนี่ยมาตั้งเนี่ยจะมีผลต่อ เรื่องของค่า stat ตัวละครเนาะแต่ในกรณีเกม D4DJ เนี่ยครับจะเป็นการตกแต่งเวทีครับผมซึ่งถ้าตกแต่งเวทีเนี่ยก็จะมีผลต่อ ตัวละครนั้นๆ หรือว่ามีผลต่อค่า stat ของตัวละครนั้นๆนะครับผมอะไรประมาณนี้จ้าแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างเพิ่มเติมก็คือโหมดที่เรียกว่า Exchange ครับผมคือในเกม Bang Dream เนี่ยการ Exchange เนี่ยเราจะใช้เฉพาะเป็นเหรียญเฉพาะหรือตัวเฉพาะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในกรณีของ D4DJ นี่คือสามารถใช้เงินโดยตรงเนี่ย Exchange ซื้อของนู่นนั่นนี่มาได้ครับผม ประมาณนี้ครับต่อมาในส่วนของ Unit ครับผมในส่วนของ Unit เนี่ยก็คือจะใส่ได้สูงสุด
優しい顔。
4 คนนะครับแล้วก็สามารถใส่ Support Member ได้อีก 4 คนนะครับเสร็จแล้วทีนี้การ Level Up เนี่ย เหมือนใน Bang Dream เป๊ะๆเลยครับผมก็คือกด Level Up ปุ๊บเนี่ยถ้าถึง Level สูงสุดละถ้าเป็น 3 ดาวเนี่ยก็จะขึ้น Limit Break ให้กด Limit Break ปุ๊บเนี่ยฮะก็ จะเป็นการเพิ่มเลเวลไปจนถึง 40 อะไรประมาณนี้ครับผม นอกจากนี้ก็สามารถกดดูเนื้อเรื่องว่า กดดูเนื้อเรื่องของการ์ดนี้ว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องตรงนี้เป็นอย่างไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาเพชรมาอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะมีส่วนที่เหมือนกันอ๋อลืมบอกไปว่ามีเรื่องของการอัพ skill ได้ ซึ่งการอัพ skill ก็ต้องใช้การ์ดอัพ skill นี่แหละครับในการอัพอะไรประมาณนี้ครับผม
体力には自信あるの。
ต่อมาก็คือเรื่องของ quest ครับ quest เนี่ยก็เหมือนกับในเกม Bang Dream เลยครับ แต่เราจะเข้าไปที่ DJ Load เข้าไปที่ DJ Load ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าตอนนี้มีภารกิจอะไรที่เราต้องทำถ้าทำแล้วก็จะได้รางวัลมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม ต่อมาก็คือเรื่องของกาชาครับนี่กาชาก็เหมือนกับในเกม Bang Dream เลยครับ ก็คือเราจะใช้เพชรในการกาชา แล้วก็ใช้ตั๋วในการกาชานี่แหละครับผม ประมาณเนี้ยครับ ก็นี่คือโดยรวม ที่ว่าทำไมโดยรวมเนี่ยอารมณ์คล้ายๆ Bang Dream ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของการเพิ่มสายฟ้านะครับในเกม D4DJ เนี่ยกว่าจะเพิ่มสายฟ้ามา1สายฟ้าได้เนี่ยต้องรอเนี่ยประมาณชั่วโมงนึงนะครับถึงจะได้สายฟ้ามาครบครับผมและนอกจากนี้ก็คือในเรื่องของการซื้อเพลงนะครับใน Bang Dream เนี่ยเราจะเข้าไปที่ร้านนั้นๆเนี่ยซื้อเพลงได้เลยแต่กรณีเกมเนี้ยเราต้องเข้าไปที่ในส่วนของคลับนะครับแล้วเข้าไปที่ Song Purchase นะครับเพื่อซื้อเพลงแต่ว่าการซื้อเพลงมันจะต่างจากของ Bang Dream คือ Bang Dream จะใช้แค่สิ่งนั้นๆเนี่ยซื้อได้เลยแต่กรณีซื้อเพลงในเกม D4DJ เนี่ยมันจะมีซื้อแยกต่างหากเลยครับก็คือถ้าเป็นเพลงเกมต้องใช้เหรียญนี้ซื้อถ้าเป็นเพลง cover ต้องใช้อีกเหรียญหนึ่งซื้ออะไรประมาณนี้ครับผม ก็เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ การรีวิวหลังเล่นหรือความรู้สึกหลังเล่นเกม D4DJ Groovy Mix นะครับในส่วนของ เรื่องของการ ซื้อของการ power up อะไรนู่นนั่นนี่ที่พูดมาทั้งหมดนี่แหละครับแต่ยังไม่ได้พูดถึง gameplay เนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึง gameplay กันเลยจ้า ต่อมานะครับเราจะมาพูดในส่วนของ gameplay บ้างหลังจากที่ผมเล่นไปนะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับผมคือหลังจากที่เล่นแล้วเนี่ยอันไหนที่แบบเหมาะไม่เหมาะเนี่ยผมก็จะพูดออกมาตามที่ผมเล่นมานะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าหากคุณผู้ชมจะเล่น Manual Mode เนี่ยครับแนะนำว่าควรเล่นที่บ้านดีกว่าเพราะว่า แบบว่ามันจะได้ใช้นิ้วเนี่ยได้เต็มที่เลยเพราะว่า ถ้าหากว่าเราเล่นนิ้วโป้งอ่ะโดยใช้นิ้วโป้งทั้งมือซ้ายมือขวาเล่นปุ๊บเนี่ยบางทีมันจะพลาดได้ครับแต่ว่าถ้าหากเราเล่นที่บ้านเนี่ยโดยเอามือถือมาวางบนโต๊ะหรือบนที่นอนอย่างเงี้ยแล้วใช้ ทุกนิ้วทั้งมือซ้ายและมือขวาเล่นนี่คือเรียกได้ว่ามันจะ สบายกว่าครับแต่กรณีถ้าไปเล่นข้างนอกเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าควรปรับเป็น Basic Mode หรือ DJ Mode ดีกว่าครับผมเพราะอย่างน้อยเนี่ยให้โน้ตตัวนั้นๆน่ะเป็น auto มันจะได้สะดวกในการกดมากขึ้นเพราะว่าเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยบางที หมายถึงว่าเวลาเราขึ้นนั่งรถไฟฟ้านั่งรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะต้องเล่นด้วยนิ้วโป้ง2นิ้วอยู่ดีครับผมแล้ว แต่ว่ามันจะไม่ถนัดเรื่องของการกดรัวๆเหมือนกับเวลา Manual Mode นะครับโอเคเอาประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของ ระบบ gameplay ของ D4DJ Groovy Mix นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดเลยครับว่าจะไปปรับอย่างไรก็แล้วแต่เลยจ้า ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยผมเล่นไปอย่างน้อยเนี่ย10 กว่าเพลงละแต่โดยส่วนตัวนี่คือผมยังไม่ ชำนาญเรื่องของการกดนู่นนั่นนี่เลยมันต้องใช้เวลาปรับตัวครับเหมือนสมัยที่ผมเล่น Bang Dream แรกๆเนี่ยผมก็ต้องใช้เวลาปรับตัวว่าอ๋อกดอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยผมจึงจะชำนาญมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม โอเคก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับความรู้สึกหลังเล่นเกม D4DJ Groovy Mix นะครับ ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉัน สวัสดีครับ